สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุคน FC ช่างเล็กชัยประสิทธิ์ออโต้พรมรถยนต์5D บางเขนนาลานอยู่ห่างบิ๊กซีเอ็กตารามอินทรามื้อนี้ช่างเล็กสิพาลูกค้าสู่ผู้สุคนครับผมมาเบิงตัวชุดพรม5D 9D ใน fortuner นายักษ์ปี 2019 แล้วก็อีกขั้นเป็นหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับรุ่นเดียวกันครับเดี๋ยวเรามาเบิงเลยครับพี่น้อง fortuner หน้ายักษ์ปี 2009 นะครับภายในจะเป็นสีเบจสีครีมนะครับลูกค้าเลือกพรมหนังเป็นตัวพรีเมียมนะครับก็คือเป็นลายเรียบ นะครับไม่มีลวดลายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นลายเรียบแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีลวดลายนะครับมีแต่เย็บขอบด้วยด้ายนะครับผมเรียบหรูนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้พรมหนังแบบปูเต็มคันหรือว่าพรมหนังแบบ 5D 6D 7D 8D 9D 10D ยังกะสร้างเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าบ่อยากได้ลายๆอยากได้แบบเรียบๆก็กราบเรียนเชิญครับเป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวพรีเมียมสุดของทางร้านช่างเล็กเนาะ ลูกค้าเลือกเป็นสีกาแฟครับแล้วส่วนใยดักฝุ่นลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวช่างเล็กให้เบิ่งสีดำนะครับผมเลือกเป็นสีดำนะครับเป็น Fortuner หน้ายักษ์นะครับผม ถ้าใครชอบแบบเรียบหรูนะครับไม่อยากมีลวดลายก็กราบเรียนเชิญนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยสำหรับ Fortuner ตัวหน้ายักษ์นะฮะปี 2009 ใยดักฝุ่นลูกค้ารับ3แถว นะครับ ชอบเรียบๆไม่มีลวดลายเอาแบบ เรียบหรูเขาว่าจังสั้นเนาะลูกค้าว่าจังสั้นเด้ นะครับแล้วก็ใยดักฝุ่นลูกค้าก็โอ้มันใหญ่คักแถวว่าใยดักฝุ่นเบิ่งแน่พุ่นนะครับ ใยดักฝุ่นเต็มพื้นที่เลย ถ้าเน้นคุณภาพนะไม่ใช่ปากพ่อค้าขี้โม้หรอกมาหาช่างเล็กโหลดช่างเล็กลงมือเองทุกขั้นเนาะผู้ใดอยากได้แบบนี้กราบเรียนเชิญนะครับผมเรียบหรูปูเต็มคันไม่มีลวดลายให้ลกตานะครับก็กราบเรียนเชิญเลยนะครับส่วน Fortuner หน้ายักษ์คันนี้กราบขอบพระคุณลูกค้าหลายๆครับผมเดินทางมาจากปากน้ำอีกแล้ว เนาะมาเฮ็ดหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับกับทางช่างเล็ก นะครับเบาะหนังของทางช่างเล็กนี่กราบเรียนเชิญกราบเรียนลูกค้านะว่าของทางช่างเล็กไม่เอาของเก่าออกนะครับไม่รับซ่อมเป็นจุดๆนะครับทำสวมทับแบบเต็มคันแบบเต็มรูปตัวนี้จะทำยากนิดนึงสำหรับ Fortuner ตัวนี้นะครับจุดที่ยากที่สุดก็คือตรงนี้นะครับลูกค้าเพราะว่าเบาะลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะ เอาการอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าของช่างเล็กไม่ได้รื้อเบาะลูกค้านะครับถ้ารื้อมันก็ง่ายมันก็ทำแป๊บเดียวถ้าให้ช่างเล็กรื้อนะครับแต่ช่างเล็กไม่ได้รื้อเบาะลูกค้าค่อยๆทำค่อยๆเก็บงานนะครับเป็นงาน handmade เลยล้วนๆเลยจริงๆนะครับตะเข็บครับ นะตะเข็บเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นป่ะด้านข้างของช่างเล็ก จุดขายเลยบ่มีย่นให้เห็นเลย เพราะว่ามันอยู่ที่คนใส่ครับพี่น้องมันบ่แม่นอยู่ที่งาน เนาะคนใส่ป่านี่คนใส่นี่กะ มันก็สิออกมาดีอะเนาะกันกับช่างเล็กเนี่ยช่างเล็กสิเน้นมากๆเลยก็คือ การใส่พักมือใช้งานได้เหมือนเดิม นะฮะพักมือใช้งานได้เหมือนเดิมแถว2ตัวนี้ลูกค้าทำ2แถว fortuner หน้ายักษ์ปี2009นะครับพอใช้งานไปนานๆเบาะมันก็จะเริ่มแตกเป็นลายงาเนาะ นะฮะบางคนไอ้ลูกค้าแกบอกว่า เป็นแผนที่บ้า เข้าใจว่าเป็นแผนที่เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้าย นะครับ ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วครับขอบคุณ
จ่ายตังค์หรือยังครับ
ไม่จ่าย
ไหว <laughs> นะครับ <laughs> โอ้ยว่าจ่ายตังค์มาดิแม่ นะครับนะใครสนใจก็กราบเรียนเชิญนะครับหน้าร้านของช่างเล็กอยู่ที่บิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราถนนรามอินทรานะครับอยู่ในห้างเลยเดินเข้าไปหาช่างเล็กได้เลยกราบขอบคุณลูกค้าหลายๆครับเดินทางมาจากปากน้ำมาใส่บริการกับทางช่างเล็กขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ